นี่วันนี้เอามาเบิ่งลอตเตอรี่แล้วพี่น้องเด้อพี่ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่นี่พ่อค้าลอตเตอรี่เป็นจังไดได้เลขไปงวดนี้
เออใช่ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่ ไม่อยาก ไม่ใช่ไม่ใช่
ตัวไหนตัว
นี่บ่
อ่า
รูป
ได้เลขไปได้เลขไป
ไม่รู้จุด
อ่าโอ้
ครับเพื่อน
อ่า
มันจะแบบไม่ใช่
ฮะเอาพี่น้องมาเบิ่งตัวเลข
เลย
เลขกว่าตัวไหนงวดนี่
เลย
ฮะ
พัน
ตัวไหนก่อน
เงิน
อ่า ตัวไหนตัวไหนโอ้ฮะโอ้นี่นะครับ794เพิ่นว่าพี่น้องเด้อเพิ่นสี่ใส่794พี่น้อง
ต้อง
794บาทโอ้นี่นะพี่น้องเพิ่นสี่ใส่794นี่97โอ้794แล้วก็97พี่น้อง มาดูลอตเตอรี่ลอตเตอรี่เอามาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งเป็นได้โชคตัวใดมา แต่ละคุณแม่เอามาโซ่ให้เบิ่งนำแหน่เออมาแต่ละพี่ออกพี่ออกให้เห็นบ่ทุกโตได้ไหมล่ะพี่จังซี่นี่นี่เออนี่
จ้ะ
นี่ไหมเอาป้ายกันด้วยล่ะครับเออคุณแม่ได้มาจากไสนะครับ
เอาจ้ะ
ฮะ
คิดเอาจ้ะ คิดมาก
69นะครับ69แล้วก็93ตัวเลขคิดมากบ่คุณแม่
จ้ะ
โอ้นะครับ69แล้วก็93นะพี่น้องเด้อคุณแม่เพิ่นว่าตัวเลขคิดมากเพิ่นว่า นี่แต่ว่าน้องอันนี้เราบอกแต่ละบางหันเราชี้ให้794 794แล้วก็อัน97พี่น้อง นี่น้องเราบอก794แล้วก็97เด้อพี่น้องเด้อนี่แผงลอตเตอรี่นำโชคนี่พี่น้องแผงนี่แหละมาอุดหนุนกันพี่น้อง